สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะวันนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะจะเป็นนักษัตริย์ของปีขาลเนาะหากใครที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะหมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเพื่อเป็นค่าครูให้หมอสักนิดนึงนะคะวันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะประจำเดือนเนาะของคนที่เกิดปีขาลนะคะปีนักษัตริย์ปีขาลเนาะอาจะเป็นการดูดวงในเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักโชคลาภนะคะหรือไพ่ของหมอหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะเตือนหรือบอกอะไรก็ขอให้เม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปหากคนที่เกิดปีขาลเข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะอธิษฐานจิตทำสมาธิเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดให้เรียบร้อยเลยนะคะหมอขออนุญาตจับไพ่ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้นะเรามาดูกันเลยค่ะสำหรับคนที่เกิดปีขาลนะคะเนาะว่าเป็นอย่างไรบ้างอ่ะขออนุญาตนิดนึงนะคะ คนที่เกิดปีขาลนะคะ ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เนาะอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้เลยนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะสำหรับปีขาลว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับคนที่เกิดปีขาลในเดือนนี้นะคะคนที่มีอาชีพทำมาค้าขายนะคะค้าขายของกินกิจการต่างๆเนาะธุรกิจกิจการค้าขายนะคะค้าขายอาหารของกินนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารกาแฟขนมน้ำอะไรต่างๆนะคะกิจการธุรกิจหรือว่าการ ขายเฟอร์นิเจอร์ต่างๆการตกแต่งบ้านในพื้นอะไรนะในด้านออฟฟิศอะไรต่างๆนานาก็ได้นะคะสิ่งที่หมอบอกในเดือนนี้ธุรกิจการงานคุณจะมีความเขาเรียกอะไรโปร่งสบายเบาใจขึ้นหรือว่ามันโล่งขึ้นจากการค้าขายในช่วงเดือนที่เงี้ยเดือนที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกเงียบๆหงอยๆเหงาๆบ้างนะคะเดือนนี้ตั้งแต่ต้นเดือนอาจจะมีการสตาร์ทในเวอร์ชั่นที่มันดีขึ้นหรือคุณอาจจะจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเจ้าที่ที่เราทำธุรกิจกิจการอยู่นะคะบอกเจ้าที่เจ้าทางเนาะธูปห้าดอกนะคะน้ำขนมผลไม้ก็ได้นะคะบอกกล่าวท่านนิดนึงเพราะมันมีเกณฑ์ที่แบบว่าการที่เราบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยมันอาจจะฟื้นฟูพลังงานในด้านของที่เราสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะสิ่งที่มองไม่เห็นเจ้าที่เจ้าทางเขาสื่อเรื่องฟ้าเปิดนะคะดวงเปลี่ยนลักษณะประมาณนี้แล้วบางคนบางกรณีก็อาจจะมีดวงในกรณีที่แบบว่าไปทำบุญทำทานมาแล้วปุ๊บขออธิษฐานจิตในเรื่องการงานธุรกิจกิจการที่ทำอยู่เนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะคะมันเลยโป๊ะเชะกันพอดีพอเหมาะพอเจาะประสบความสำเร็จฟ้าเปิดดวงเปลี่ยนนะคะลักษณะประมาณนั้นแล้วก็ขึ้นอยู่กับการดูแลนะคะการบริหารงานของเราด้วยบางทีอาจจะโพสต์ในโลกโซเชียลออนไลน์เป็นสื่อการนำเสนอต่างๆก็ได้นะคะหรือว่าดูเขาเรียกอะไรนะทำเหมือนว่าเป็น create ตัวเองก็คือการทำวิดีโอ short วิดีโอสั้นๆอะไรขึ้นมาก็ได้นะคะเป็นการโฆษณาไปในตัวของเราเนี่ยค่ะบางทีมันอาจจะไปติดโผติดชาร์ตแล้วรู้สึกว่ามันเป็นสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาแล้วแบบคนติดตามเยอะก็ได้มันอาจจะนำพาให้เราค้าขายธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเนาะสิ่งที่หมอบอกเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปถ้าใครรู้สึกว่า ค่อนข้างจะเครียดไม่สบายใจวิตกกังวลในช่วงนี้นะคะก็ปฏิบัติอยู่กับบ้านสวดมนต์ไหว้พระอยากจะทำข้าวกล่องแจกนะคะอาหารน้ำเครื่องดื่มก็ทำแจกได้สิ่งที่หมอบอกหรือบางคนบางกรณีอยากจะทำโรงทานก็ทำได้เช่นกันนะคะหรือบางคนบางกรณีมีเกณฑ์อยากไปบริจาคโลงศพผ้าห่อศพนะคะกับผู้คนยากไร้คุณก็อุทิศบุญกุศลทานเนี้ยแผ่บารมีให้พวกเขาไปนะคะคุณจะได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเนาะสิ่งที่หมอบอกมันต่อชีวิตเราอะค่ะเหมือนเราต่อชีวิตเขาในการที่เขามีบ้านหลังสุดท้ายเนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะหมอนิ่มเองก็ทำเป็นประจำอยู่แล้วในทุกเดือนเนาะอ่ะมาดูในด้านของ คนที่มีคู่มีครอบครัวในช่วงเดือนนี้นะคะหมอมองว่าอาจจะมีการใจฟูอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะหรือว่าแฟนมีเซอร์ไพรส์นะคะหรือเขาได้เงินโบนัสเงินตกเบิกอะไรมามั่งซื้อของถูกใจเราหรือของกำนันที่เรารู้สึกว่าเราอยากได้นานแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสได้สามีหรือแฟนเราอาจจะซื้อให้หรือบางคนบางกรณีอาจจะไปดูยวดยานพาหนะนะคะไปดูบ้านใหม่ก็ได้บางคนบางกรณีจะรู้สึกชอบใจหรืออยากจะเปลี่ยนอะไรใหม่ๆของเราก็ได้นะคะมันเป็นไปได้ที่เรามีแผนในหัวเราในปีนี้เดือนนี้คุณอาจจะได้ลงมือทำหรือก็ทำความฝันของเราให้เป็นจริงก็ได้หมอเป็นกำลังใจให้ทุกคู่เลยนะคะแล้วก็ขยันอดทนเนาะไม่มีวันอดตายคำนี้ใช้ได้จริงแล้วก็มีความสุขความเจริญในครอบครัวเช่นเดียวกันสามีภรรยาปรับทุกข์ปรับสุขกันมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะดีกว่าเราเอาไฟในบ้านไปคุยกับคนนอกบ้านแล้วนำไฟนอกบ้านเข้ามาสู่ในไฟในบ้านเราก็จะทำให้ร้อนมากขึ้นเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะแล้วก็มาดูในด้านของคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงเดือนนี้นะคะคุณอาจจะตกลงปรงใจหรือรู้สึกว่าไปเที่ยวแล้วถูกชะตาชอบใจกับใครบางคนในสายงานที่เราไปทำงานก็ได้นะสิ่งที่หมอบอกหรือบางคนบางกรณีอาจจะเกิดการไปเที่ยวแบบว่าไปเที่ยวในสถานที่บันเทิงการผ่อนคลายแล้วเจอคนถูกตาต้องใจหรือบางคนบางกรณีอาจจะชอบแฟนตาน้ำข้าวคุณอาจจะได้แฟนชาวต่างชาติต่างภาษาหรือบางคนบางกรณีอาจจะแบบปิ๊งปังกันในจีตามจีบกันมาแล้วนะคะหรือว่าคุณเปิดใจลองพูดคุยกันก็อาจจะมีเกณฑ์ที่แบบว่า connection ตรงกันลักษณะประมาณนี้นะคะแล้วอาจจะเป็นคนที่ถูกใจนะสิ่งที่หมอบอกค่ะเพราะเขาค่อนข้างจะหน้าตาเด็กแล้วดูดีเนาะอ่ะมาดูในด้านของคนที่มีความโสดนะคะความสันโดษโสดในช่วงนี้นะหมอมองว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับใครเพราะว่าเจอมาคนเก่าๆมันทำให้เราปวดหัวปวดเศียรเวียนเกล้ามันรู้สึกไม่ถูกตาถูกตาถูกตาต้องใจนะคะไม่ถูกชะตากันเพราะบางทีความรู้สึกเหมือนเจ้ากรรมนายเวรยังเจอคนเก่าวนเวียนอยู่ในความคิดความรู้สึกอยู่มันรู้สึกมันยังไม่ใช่มันอาจจะยังไม่ได้หมด passion อารมณ์ความรู้สึกกันในเวลาเดียวกันแต่ยังมีความรู้สึกความคิดถึงความยังรู้สึกทั้งรักทั้งเกลียดก็ได้ในเวลาเดียวกันนะคะสำหรับคนที่โสดแต่ที่เคยเปิดใจมาแล้วมันรู้สึกว่ายังไม่โอเคมันยังไม่พร้อมในช่วงนี้อยู่คนเดียวสวยๆสวยๆสวยๆสดๆหล่อๆรวยๆไปก่อนในช่วงนี้เอาเรื่องการงานการเงินนะคะสุขภาพเป็นหลักก่อนนะดูแลตัวเองบางคน ฟิตหุ่น firm เลยดูแลตัวเองเข้ายิมตลอดนะคะอาทิตย์หนึ่งห้าวันลักษณะประมาณนี้คุณก็ดูแลตัวเองให้ดีเนาะสิ่งที่หมอบอกมันอาจจะเกิดการรู้สึกว่ารักตัวเองมากขึ้นมันอาจจะยังไม่อยากโฟกัสอะไรมากก็ได้ในช่วงนี้นะคะปล่อยใจให้ชิลสบายไปก่อนดีที่สุดมาดูในด้านของ สุขภาพร่างกายนะคะ ระวังนะคะ ระบบไหลเวียนโลหิตเนาะที่หมอจะเตือนหรือการเป็นลมแบบอยู่ดีๆวูบไปอย่างเงี้ยหมดสติในที่เขาเรียกอะไรกลางแจ้งเนาะต้องระวังอากาศแดดบางทีเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวมันมีอากาศเปลี่ยนแปลงดูแลตัวเองดีๆแล้วบางคนบางกรณีก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับระบบภูมิแพ้นะคะ ความดันมีอยู่แล้วประจำตัวเงี้ยก็ไปตรวจเช็คร่างกายประจำปีประจำปีบ้างเนาะสิ่งที่หมอบอกและเตือนนะคะ แล้วก็กรณีเนี้ยหากใครที่ชอบทำบุญทำทานนะคะ คุณทำบุญได้เลยลงศพผ้าห่อศพหรือแม้กระทั่งการทำโรงทานบริจาคอาหารเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะ แล้วก็มาดูในด้านของอ่าโชคลาภนะคะ โชคลาภที่จะได้มาก็เหมือนที่หมอบอกค่ะ คุณทำบุญประจำบ้านหรือประจำร้านเกี่ยวกับ โรงงานที่อยู่อาศัยเราได้นะคะ หรือบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางศาลพระภูมินะคะ หรือว่าบางคนบางกรณีเขาอาจจะมีศาลเจ้าอยู่เงี้ยในที่ที่ทำงานของเราศาลเจ้าที่อย่างเงี้ยคุณก็ไปกราบไหว้ท่านได้เช่นกันนะคะ น้ำผลไม้เครื่องดื่มบอกท่านบอกกล่าวในสิ่งที่ดีธุรกิจการงานเราได้เจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเนาะสิ่งที่หมอบอกหนึ่งในนั้นนะคะ มีสติมีสมาธินั่งสวดมนต์ไหว้พระสักก่อนนอน ก่อนออกจากบ้านในการทำงานสักสิบนาทีจะดีกับตัวคุณนะคะเน้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปแล้วช่วงนี้อาจจะต้องมีเกณฑ์ดูแลนะคะคนในครอบครัวมากขึ้นหรือบางคนบางกรณีอาจจะมีการเจ็บป่วยนะคะเล็กๆน้อยๆลูกหลานนะคะหรือคนสูงอายุในบ้านเรานะคะช่วงนี้ดูแลให้ดีๆเนาะเน้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปถ้าเรารู้สึกว่าดวงตกจิตตกไม่ค่อยดีไม่ค่อยสบายใจช่วงนี้ก็สวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรนิดนึงเพราะบางทีบางทีสิ่งที่มองไม่เห็นน่ะมันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีอยู่จริงเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะเน้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะหมอนิ่มเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีขาลนะคะขอให้ทุกคนนะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอสำเร็จสมปรารถนาหยิบจับเงินล้านเงินแสนนะคะปลดภาระหนี้สินในธุรกิจการงานให้มีชื่อเสียงโด่งดังในโลกโซเชียลออนไลน์โลกปัจจุบันข้อหามยำร้ายจากหนักก็ขอให้กลายเป็นเบาจากร้ายขอให้กลายเป็นดีสุขภาพดีทั่วหน้านะคะประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังเนาะ ค่ะหมอนิ่มเป็นกำลังใจให้นะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ